สวัสดีครับ ท่าอากาศยานดอนเมืองตอนที่ หก ครับ ตอนนี้เนี่ยจะอธิบายเรื่องราวของ บริเวณกระบวนการตรวจผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศครับ ฉบับท่าอากาศยานดอนเมือง ป้ายนี้คือ ป้ายที่ได้จารึกเอาไว้เพราะว่าในวันที่ สิบห้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนี่ย ได้เสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดอาคารผู้โดยสารระหว่างประเทศอาคาร หลังจากเปิด ใช้งานและเปิดให้บริการมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ครับ และในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนในปีเดียวกันครับ พระองค์ก็ได้เสด็จพระราชดำเนินมาทรงเปิดอาคารผู้โดยสารแห่งนี้ครับ ได้มีการประกอบพิธีการเปิดอาคารผู้โดยสารครับ ท่าอากาศยานดอนเมืองจึงได้ทำการ บันทึกจารึกนี้เอาไว้ครับ นี่ครับ ข้อความที่เป็นภาษาไทยครับ นั่นเกิดขึ้นในสมัยรัชสมัย <coughs> พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าก็จะเขียนว่าสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดอาคารผู้โดยสารระหว่างประเทศเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบ ตรงที่เป็นทีสองสอง นี่คือ ตราสัญลักษณ์ของการท่าอากาศยานในประเทศไทยเนี่ยปัจจุบันเนี่ย ได้ แปรสภาพเป็นบริษัทหุ้นส่วนและเปลี่ยนชื่อเป็นบริษัทท่าอากาศยานไทย ตราสัญลักษณ์เนี่ยจึงเลยทำการ ตัดตัวอักษรภาษาไทยและตัวอักษรภาษาอังกฤษออกก็เลยเป็นวงกลมแบบนี้ครับ วงกลมที่เป็นโลกๆแล้วก็มีจะมีเครื่องบิน คลิปวิดีโอนี้กับผมจะขอเริ่มต้นจาก ฟังทางทิศเหนือก่อนแล้วก็ลงมาทางด้านล่าง แล้วเราจะเดิน ไปเรื่อยๆครับ ท่าอากาศยานดอนเมืองกรุงเทพมหานครครับ มีอาคารผู้โดยสารอยู่สามอาคาร อาคารที่ใช้ในวิชาชีพ ก็ น่าจะอยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปด อาคาร แล้วไหนจะ อาคารคลังสินค้าครับ มีอยู่ สี่ถึงห้า อาคาร ท่าอากาศยานดอนเมืองเนี่ยตั้งอยู่บนถนนวิภาวดีรังสิตแขวงสนามบินเขตดอนเมืองกรุงเทพมหานคร นับได้ว่าเป็นท่าอากาศยาน ที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกครับ เพราะว่า เปิดใช้งานมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งในช่วงปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ถึง สองพันสี่ร้อยหกสิบ เป็นช่วงยุคแรกเริ่มของ การเดินทางทางอากาศที่ต้องใช้เครื่องบิน เป็นยานพาหนะในการเดินทาง นี่คือ ตรงนี้คือพื้นที่ถนนหรือสะพานลอยฟ้าครับ แล้วตรงนี้คือ ที่เขาเรียกว่าพื้นที่รองรับหรือชานชาลารับส่งรถ รถยนต์และรถจักรยานยนต์ ตรงนี้คือกระเป๋า ขออภัยนะครับรถเข็นครับ รถเข็นกระเป๋า เดินทางหรือสิ่งของสัมภาระนี่คือผู้โดยสารครับชั้นสี่ ชั้นสามครับ นี่คือประตู ซ้ายมือเป็นวัดดอนเมืองครับ
กรุณาเก็บกระเป๋าสิ่งของไว้ใกล้ตัวท่าน มิฉะนั้นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยจะนำไปเก็บรักษาไว้ ถ้าสิ่งของของท่านหาย โปรดแจ้งที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ท่าอากาศยานดอนเมือง ขอบคุณค่ะ Attention please. For security reasons, please do not leave your belongings unattended. Otherwise, they will be removed and supervised by airport security officer. In case of loss, please contact Airport Information Counter. Thank you.
กระบวนการตรวจผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศครับเพื่อความสะดวกและก็เพื่อความปลอดภัย จะมีการแจ้งพื้นที่ตรวจหนังสือเดินทางกับพื้นที่ตรวจผู้โดยสารครับ ในเวลาที่ผมได้ตรวจ ตรวจหนังสือเดินทางขาออกไม่ต้องเสียเวลาครับแต่ถ้าตรวจผู้โดยสาร เสียเวลารอสองรอบนะครับ ให้ดูสักประมาณภายในหนึ่งนาทีครับเดี๋ยวจะได้ไปส่วนอื่นบ้าง นี่ครับ ผู้โดยสารที่เพิ่มขึ้นครับกลายเป็นว่าเสียเวลาแค่หนึ่งนะ ดูที่ปริมาณของผู้โดยสาร เป็นอย่างไร เพื่อไม่ให้เสียเวลาครับเดี๋ยวเราจะ ได้เดินทางไปในช่วงไปใน นี่คือ เส้นทางออกจากเคาน์เตอร์เช็คอินเขาครับไปที่กระบวนการผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศ กระบวนการผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศอยู่ซ้ายมือครับ ที่เป็นสีม่วงๆนี่คือ การตรวจคนหางานดอนเมืองครับขึ้นกับกรมการจัดหางาน กระทรวงแรงงาน พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่เก้าครับ นี่ครับ เครื่องตรวจ ผู้โดยสารขาออก ระหว่างประเทศครับ ก็คือ เหมือนกันกับที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิครับ ก็คือจะต้องมี หนังสือเดินทางแล้วก็บัตรโดยสารครับ ไปเข้าไปในที่ช่องใสๆครับ วิธีใช้งาน แต่ตรงนี้ไม่มีเจ้าหน้าที่ครับ แล้วก็ไม่มีเที่ยวบินที่สมควรใช้ครับ ก็คือวิธีใช้งานครับ อันนี้ให้ดูเครื่องนะครับ วิธีใช้งานคือ คือในปัจจุบันเนี่ยการตรวจผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศเข้มงวดขึ้นครับ จึงเราต้องมีเครื่องนี้ก็คือท่านต้องเอาหนังสือเดินทาง ที่มันมีแถบบาร์โค้ดหรือ คิว อาร์ Code แล้วก็บัตรโดยสารเนี่ย ที่มีทั้งแถบ คิว อาร์ Code และแถบบาร์โค้ดเช่นกันครับ เมื่อมีตรงนี้แล้วเนี่ยให้ทำการ ไปที่ช่องใสๆครับ แล้วทำการ แปะหรือประทับวางไว้ครับ แปะหรือประทับวางไว้ครับ แล้วสังเกตที่หน้าจอครับ คือในที่บันทึกเนี่ย ไม่สามารถใช้งานได้ครับแต่แต่ถ้าไม่มีเจ้าหน้าที่เนี่ยอธิบายได้สะดวกนะครับ ก็คือ ทำการแปะแล้วเนี่ยแล้วก็ ข้างบนมันจะมี กล้องจับภาพกล้องจับหน้าตาครับหรือกล้องจับภาพผู้โดยสาร มองไปทางกล้องนะครับ มองไปทางกล้องแบบนี้ มองเพื่อให้เครื่องเนี่ย มันสามารถถ่ายภาพหน้าตาของผู้โดยสารได้ พอถ่ายภาพปุ๊บเนี่ย เมื่อทำการ เมื่อเครื่องเนี่ยถ่ายหน้าตาผู้โดยสารได้แล้วเนี่ย ถ้าไม่มีปัญหาเนี่ยก็ นำหนังสือเดินทางและบัตรโดยสาร ไปออกจากเอาเอาออกจาก ช่องนี้ครับแล้วก็ หน้าตาของผู้โดยสารไม่มีปัญหาเนี่ยก็ ประตูนี้จะทำการเปิดครับ เปิดด้านซ้ายด้านขวาครับเนี่ยครับเปิดเปิดเปิดบานออกไปเลยครับ และเนื่องจาก มาตรการรักษาความปลอดภัยที่เข้มงวดครับก็คือเข้าไปข้างในเนี่ย ก็คือท่านก็ เดินทางไปทำงานตรวจหนังสือเดินทางขาออก ระหว่างประเทศ หนังสือเดินทางไทยเนี่ย ใช้ช่องตรวจที่มีเครื่องโดยอัตโนมัติเพื่อลดการเสียเวลาครับและลดความยุ่งยากซับซ้อนครับก็เป็น อันนั้นในกรณีที่เป็นผู้โดยสารชาวไทยสัญชาติไทยครับก็คือ ตัวหนังสือเดินทางครับตัวหนังสือเดินทางขาออกเนี่ยเข้าไปข้างในครับหลังจากเสร็จเครื่องนี้เนี่ย ผู้โดยสารชาวไทยสัญชาติไทยเนี่ยตรวจหนังสือเดินทาง ใช้แค่หนังสือเดินทางครับแล้วก็ไม่ต้องใช้บัตรตมหก ตรวจด้วยทำการใช้เครื่องตรวจ เพื่อย่นเวลาแล้วก็หรือหรือ ตรวจผ่านทางช่องเจ้าหน้าที่ได้ครับ ผู้โดยสารชาวต่างชาติถือสัญชาติประเทศอื่นๆนะ ให้ตรวจ ช่องที่มีเจ้าหน้าที่ครับช่องที่ตรวจเครื่องเนี่ย คงจะมีขีดจำกัดไม่สามารถใช้งานได้ครับ ตัวหนังสือเดินทางขาออกเสร็จแล้ว ถ้าไม่มีปัญหาเนี่ย นี่ครับ ออกไปจากช่องตรวจหนังสือเดินทาง ได้เลยครับช่องตรวจหนังสือเดินทางขาออก แล้วก็ ใช้เวลารอทำอะไรตามอัธยาศัยก่อนหรือ นำไปสู่การ โดยสารเครื่องบินที่ท่านได้เลือกใช้บริการหรือเลือกโดยสารเป็นต้น นี่ครับเอกสารจะมีอย่างนี้ครับบัตรที่นั่งครับ บัตรที่นั่งด้านบนครับ มันจะมีแถบ คิว อาร์ Code หรือแถบ บาร์โค้ด กับหนังสือเดินทาง สอง สองสิ่งนี้ครับ วัสดุที่ไม่สามารถขึ้นเครื่องได้ เพื่อความปลอดภัยในการเดินทางเดี๋ยวผมจะทำการ บันทึกให้เห็นหน่อยนะครับ นี่ครับ ของที่ใส่เนี่ยต้องอยู่ภายในถุงนี้ครับ ถุงที่มีความยาว ความกว้าง ส่วนละยี่สิบเซนติเมตรครับ สิ่งของเนี่ยของชิ้นหนึ่งไม่อยู่ภายในหนึ่งร้อยมิลลิลิตรครับ รวมแล้วไม่เกิน หนึ่งพัน มิลลิลิตรหรือหนึ่งลิตร ถ้าสิ่งของที่ ของเหลวที่อันนี้ที่อธิบายนี่คือของเหลวครับ อันนี้ถ้าเกินหนึ่งลิตรหรือเกิน หนึ่งพัน ลิตรขึ้นไปครับ แล้วครับถุงหรือไม่หรือเยอะใหญ่กว่าถุงเนี่ยไม่สามารถใช้งานไม่สามารถ ขึ้นเครื่องบินได้ก็จะมีในในอย่างนี้ครับ ยาน้ำนมและอาหารเด็กแล้วก็อะไรที่เป็นผง วัตถุต้องห้ามครับ อาวุธยุทโธปกรณ์ครับ ของเหลวสารเคมีที่อันตรายวัตถุที่อันตรายครับที่สามารถระเบิดได้แล้วก็ สัตว์ซึ่งเป็นอันตรายครับหรือสัตว์ที่ ทำความอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สิน ของมีคมแล้วก็ วัตถุระเบิด ไม่สามารถขึ้นเครื่องบินได้ แต่ก่อนที่จะ เข้าสู่ช่องตรวจหนังสือเดินทางขาออกแล้ว ช่องตรงนี้คือช่องหนังสือเดินทางชาวต่างประเทศครับเหมาะสำหรับผู้ที่ ถือสัญชาติต่างประเทศครับหรือผู้โดยสารชาวต่างชาติ เพื่อลดการเสียเวลาครับ จะมีจอแบบนี้ให้เห็นครับ เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาอธิบายให้เห็นแล้ว และปรากฏให้เห็นแล้วครับ นี่คือ เมื่อตรวจ เมื่อตรวจผ่านทางตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยครับ โชคดีครับที่ไม่มีเจ้าหน้าที่คอยคุมไม่งั้นครับ ก็ไม่สามารถบันทึกได้ครับ ก่อนตรวจนะ คือจริงๆแล้วเนี่ย
โปรดทราบ เพื่อให้เป็นไปตามข้อกำหนดของรัฐและมาตรฐานสากล ผู้โดยสารไม่สามารถนำแบตเตอรี่สำรอง
เข้าไปตรงนี้ก่อนครับ แล้วก็
แบบ power bank ใส่ภายในกระเป๋าที่จะใส่ไปใต้ท้องอากาศยาน
ตรวจค้นผู้โดยสารครับ
และนำติดตัวขึ้นอากาศยานได้
ตรวจสิ่งของ
ที่กำหนด ขอบคุณค่ะ
พื้นที่ตรวจค้นผู้โดยสารก็คือตรวจสิ่งของตรวจกายภาพ
Attention please. To comply with Thai regulations and international standards,
สิ่งของที่ติดตัวกับผู้โดยสารกับ
spare batteries or power banks are not allowed in checked baggage.
กระเป๋าหรือ สัมภาระ ที่ ผู้โดยสารถือขึ้นเครื่อง
However, it is allowed to be
แม้แต่กายภาพผู้โดยสารว่าผู้โดยสารมีสิ่งของอะไรที่ไม่เหมาะสมหรือไม่
Thank you.
หรือมีสิ่งของอะไรที่ไม่ที่ไม่ควรขึ้นเครื่องบิน
请注意，为了贯彻泰国国家有关规定以及国际航空标准，
เมื่อตรวจเสร็จแล้วเนี่ย ถ้าไม่มีปัญหาใช้ตรวจหนังสือเดินทางใช้พื้นที่ตรวจหนังสือเดินทางเลยครับ
严禁旅客在托运行李中携带
สัญชาติไทยใช้ช่องตรวจหนังสือเดินทางไทยครับ
行李的
มีทั้งเครื่องแล้วก็มีทั้งแบบ
只能在手提行李中或随身携带，
เจ้าหน้าที่ตรวจ ชาวต่างชาติเนี่ย ใช้เจ้าหน้าที่ตรวจ
且不得超过额定容量。谢谢。
พื้นที่ตรวจคนผู้โดยสารเนี่ยถ้ามีปัญหาเนี่ยก็ต้องเอาสิ่ง หรือเจ้าหน้าที่จะทำการ พูดคุยเพื่อแก้ไขปัญหา แต่ถ้าไม่มีปัญหาใช้ตรวจหนังตรวจหนังสือเดินทางเลยครับ ถ้าตรวจหนังสือเดินทางแล้วมีปัญหาเนี่ยก็ เจ้าหน้าที่จะดำเนินการอีกที แต่ถ้าไม่แต่ถ้าตรวจหนังสือเดินทางแล้วไม่มีปัญหาเนี่ย ท่านสามารถ เดินทางเข้าสู่ สายการบินหรือเที่ยวบินที่ท่านได้เลือกใช้บริการหรือเลือกโดยสาร จะอยู่ทางนู้นครับ ก็คือตรงไปแล้วก็ เป็นแนวนอน ละเอียดอยู่พอสมควรครับ ต่อไปนี้จะให้ดู อันนี้น่าจะถ่ายไว้ในช่วงหลังดีกว่าครับ ตรงนี้น่าจะเป็น รถเข็นบรรทุก เครื่องวิดีทัศน์หรือเครื่องโทรทัศน์แล้วก็เครื่องจอคอมพิวเตอร์ครับใช้สำหรับงานตรวจ กระเป๋าและสัมภาระแล้วก็งานด้านเช็คอินครับ ซึ่งเคยใช้มาในช่วงปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ถึง สองพันห้าร้อย สี่สิบเก้า หรือ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ครับแต่ด้วย เทคโนโลยีการสื่อสารหรือเทคโนโลยีอะไรที่ทันสมัยนะ ทำให้ ไม่ได้ใช้งานก็ถูกทิ้งร้างไว้ เพื่อสภาพที่เห็นอย่างนี้ครับ ผมขอความยาว ยี่สิบ นาทีครับ ตรงนี้คือผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศ นี่คือบรรยากาศผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศครับ ตรงนี้ครับสมัยก่อนเนี่ยเขาจะเรียกว่า flip board ครับก็คือ ในช่วงเปิดอาคารหนึ่งในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ถึง สองพันห้าร้อย สี่สิบหก หรือ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด โดยประมาณ จะเป็น ป้ายที่เขาแจ้ง ตารางเที่ยวบินทั้งขาออกและขาเข้าสำหรับอาคารหนึ่ง มันจะเป็นแผ่นเหล็กครับ สลับกันไปสลับกันมาตั้งตั้งแต่บนถึงล่างครับ มีข้อมูลถึงสายการบินเที่ยวบินแล้วก็ ลักษณะแล้วก็อะไรต่างๆของแต่ละเที่ยวบินครับ จะสลับกันขึ้นลงขึ้นลงแล้วก็จะได้ยินเสียงเป็นแผ่นเหล็ก ที่เขาเรียกว่าฟลิปบอร์ด ตัวผมได้รับความคิดเห็นจากท่าน ผู้ ให้ความคิดเห็นท่านหนึ่งว่า ในปัจจุบันเนี่ยที่ท่าอากาศยานนานาชาติสามีสิงคโปร์ สาธารณรัฐสิงคโปร์ก็มี ยังคงใช้ฟลิปบอร์ดอยู่ครับที่มันเป็น ป้ายแสดงตารางเที่ยวบินขาเข้าเขาที่มันเป็นแผ่นเหล็ก ที่มันมีเสียงแผ่นเหล็กอยู่นะครับ ต้องขออภัยด้วยครับเพราะว่ามีเจ้าหน้าที่อยู่ครับ ก็จะใช้งานสลับกันเป็น เสียงแผ่นเหล็กแบบนี้ครับไม่มีเสียงดังตลอดเวลา ตลอดที่มีเที่ยวบินขาเข้าเขา แต่ต่อมาเนี่ยเปลี่ยนเป็นป้ายแสดงโฆษณาแล้วก็ กลายเป็นป้ายแสดงวิดีทัศน์เฉยครับ เพื่อโฆษณาและประชาสัมพันธ์ ยุคหนึ่งก็เป็นตารางเที่ยวบินที่เป็นลักษณะแผ่นเหล็ก ที่เขาเรียกว่าฟลิปฟลิปบอร์ด ยุคสองนี่คือป้ายแสดงโฆษณา ประชาสัมพันธ์ที่เป็นป้ายภาพนิ่งแล้วก็ยุคที่สามเนี่ย ป้ายแสดงวิดีทัศน์ครับ ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ได้ติดตามรับชม พบกันใหม่ในตอนหน้าครับ สวัสดีครับ